せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่ยี่สิบสอง วันถัดมา คนกลุ่มเล็กๆนั้นก็มารวมตัวกันอยู่ในคฤหาสน์ส่วนตัวที่ลึกลับแห่งหนึ่ง ตั้งวงดื่มสุราฉลองความสำเร็จขั้นแรกกันอย่างเงียบๆ คฤหาสน์หลังนี้ถูกยกให้เฉินจิ่นเทียนใช้ประโยชน์ ด้านหลังมีแปลงนาทดลองแปลงเล็กๆ ที่ปลูกพืชทนแล้งเอาไว้หลายชนิด และตอนนี้พวกมันกำลังให้ผลผลิตที่น่าพอใจ หวีหวานอินเหมือนยกภูเขาออกจากอกไปลูกหนึ่ง เธอดื่มสุรามากกว่าปกติ แล้วยืนร้องเพลงอยู่ข้างแปลงนาทดลอง วังเจ้ายืนอยู่ข้างๆ เขาเป็นคนที่สุขุมที่สุดในกลุ่ม เขายังไว้หนวดไว้เคราจนดูแก่กว่าอายุจริง เขาลูบเคราพลางครุ่นคิด ก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างยากลำบาก บทเพลงของกุ้ยเฟย ช่างเข้าใจชาวบ้านผู้ทุกข์ยากยิ่งนัก อีกด้านหนึ่งของแปลงนาทดลอง หลี่อินซีและหยางตั๋วเจียนั่งคุยกันเบาๆ สีหน้าของหลี่อินซีดูไม่ดีเอาเสียเลย เพราะเจ้ากรมคลังมีผลงานเข้าตาไทเฮา จึงได้ถือโอกาสนี้เลื่อนตำแหน่งให้เอ๋อหลัน ตอนนั้นเอ๋อหลันนึกไม่ถึง นางเหลือบมองหลี่อินซีแวบหนึ่งแต่ไม่ได้พูดอะไร เมื่อออกมาแล้วจึงค่อยชี้แจงกับหลี่อินซีว่า เดิมทีข้าคิดจะพูดชมพี่หลี่สักหน่อย แต่เพราะอยู่ต่อหน้าคนของไทเฮา ข้าจึงไม่กล้าทำอย่างโจ่งแจ้งเกินไปนัก กลัวคนพวกนั้นสงสัย หลี่อินซีตอบกลับอย่างไม่ใยดี ฮะ พูดเหมือนกับว่าข้าอยากได้ความชอบอย่างนั้นแหละ หยางตั๋วเจียแทรกอย่างไม่พอใจ แบบนั้นก็หมายความว่าเขาแย่งผลงานเจ้าไปนะสิ พี่ลี่ เออหลันหันมามองเขาด้วยสีหน้าปกติ ขอคุยเป็นการส่วนตัวได้หรือไม่ ไม่จำเป็น หลี่อินซีมองนิสัยที่เห็นแก่ลาภยศของอีกฝ่ายออก จึงพูดตัดรอน เจ้าไม่จำเป็นต้องเปลืองน้ำลาย คนเรามีอุดมการณ์ต่างกัน สำหรับข้าแล้ว ลาภยศสรรเสริญเป็นแค่ภาพลวงตา เออหลันยิ้มน้อยๆ พวกเราทำงานอยู่ใต้บังคับบัญชาคนของไทเฮา ตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน สุดท้ายก็เป็นเพียงภาพลวงตา แผ่นดินนี้ยังคงเป็นของฝ่าบาท ต่อไปเมื่อฝ่าบาทปูนบำเหน็จ ย่อมต้องนึกถึงความชอบของพี่หลี่เป็นคนแรก หลี่อินซีโกรธจัดจนแทบจะหยุดหายใจ ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าไทเฮาหรือต่อหน้าฮ่องเต้ อุดมการณ์ของข้าก็ไม่เปลี่ยนแปลง เขาพูดด้วยน้ำเสียงดังกังวาน แม้แต่เซียโหตันที่อยู่อีกด้านหนึ่งยังหันมามอง เออหลานเริ่มทนไม่ไหว จริงสิ พี่หลี่มีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ อยากเป็นขุนนางราชสำนัก ก็เพื่อจะได้วิ่งชนเสาตายในภายหน้า แต่ข้าก็ยังหวังว่าท่านจะมีชีวิตอยู่ให้นานอีกสักหน่อย คิดนโยบายดีๆให้ข้าได้ใช้สร้างผลงาน เลื่อนตำแหน่งให้ใหญ่โตกว่านี้อีก หลี่อินซีย้อนถาม เจ้าคิดเช่นนี้จริงหรือ เออหลันทำตาประหลับประเหลือกใส่เขาก่อนเดินจากไป หลี่อินซีหันกลับไปพูดกับหยางตั๋วเจีย เขา เขา เขาพูดแบบนั้นออกมาได้อย่างไร ฝ่าบาท กุ้ยเฟย สายลมพัดเอื่อย เฉินจินเทียนหยิบของบางอย่างแล้วก้าวเข้ามาหาทั้งคู่ เขาแบมือออกให้ดู จากผลการทดลองในตอนนี้ ข้าวฟ่างเป็นพืชที่ทนแล้งมากที่สุด อีกทั้งยังโตเร็ว ส่วนปริมาณผลผลิตนั้นต้องรอให้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวก่อน ถึงจะสามารถบอกได้ หวีหวานอินถาม ใต้เท้าเฉินพอจะวิเคราะห์ได้หรือไม่ ว่าข้าวฟ่างเหมาะที่จะปลูกในดินประเภทใด แล้วต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยแบบไหน เฉินจินเทียนครุ่นคิดครู่หนึ่ง กระหม่อมจะพยายามทำอย่างสุดความสามารถ แต่จากการคำนวณอาจต้องใช้เวลาสัก สองถึงสาม ปี พอพูดถึงเวลาทุกคนก็พากันนิ่งเงียบ หวีหวานอินไม่รู้ว่าภัยแล้งจะมาถึงเมื่อใด ส่วนเฉินจินเทียนก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนั้นหรือไม่ หวีหวานอินมองใบหน้าที่ดูซูบซีดของเขา แล้วก็ให้รู้สึกผิดขึ้นมา ใต้เท้าเฉินดูแลสุขภาพด้วย เฉินจินเทียนตอบพร้อมรอยยิ้ม กระหม่อมจะพยายามมีชีวิตให้นานอีกสักหน่อย ไม่ ข้าพูดจริงๆ ท่านควรดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เพื่อภารกิจที่สำคัญครั้งนี้ ใต้เท้าเฉินถึงกับต้องเปลี่ยนชื่อแซ่ ตัดขาดจากทางบ้าน ไม่อาจกลับบ้านเกิดได้ บิดามารดา ครอบครัวของท่าน เซียโหตันแทรกขึ้น เจ้าทุ่มสุดชีวิตเช่นนี้ คุ้มค่าหรือ หวีหวานอินใช้ข้อศอกกระทุ้งเซียโหตันไปทีนึง นายก็พูดตรงเกินไป เฉินจินเทียนโบกมืออย่างไม่ใส่ใจว่า กระหม่อมคิดว่าการรู้วันตายล่วงหน้าเป็นเรื่องดี ตอนที่กระหม่อมยังเด็กก็คิดอยู่ตลอดว่าชีวิตที่เหลือนี้ควรทำอะไร จึงจะคุ้มค่ากับที่ได้เกิดมาชาติหนึ่ง ท่านพ่อท่านแม่มีพี่น้องคนอื่นคอยดูแลแล้ว ส่วนบ้านเกิดหลังจากตายแล้วก็ยังกลับไปได้ หากวันใดกระหม่อมจากโลกนี้ไปแล้ว ความปรารถนาหนึ่งเดียว มีเพียงขอฝังร่างไว้ใต้พื้นดินที่มีพืชผลอุดมสมบูรณ์ เมื่อกลับขึ้นรถมา สีหน้าของอีหวานอินหม่นหมองลงอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่ข้ามมิติมา เธอรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นทุกวัน ไม่ใช่หญิงสาวที่ไม่รู้อะไร ไม่ใช่แมลงวันไร้หัว ที่บินไปมาอย่างไม่รู้ทิศทาง แต่การคงอยู่ของคนบางคน กลับย้ำเตือนให้เธอรู้ว่าการเติบโตของเธอยังห่างชั้นอยู่มาก เซี่ยโหตั้นถาม กำลังคิดถึงเฉินจิ่นเทียนหรือ อืม หวีหวานอินตอบ ก่อนหน้านี้เวลาอ่านนิยาย ฉันชอบอ่านฉากต่อสู้ หรือพวกฉากที่ตื่นเต้นเร้าใจ ดังนั้นฉากที่เฉินจิ่นเทียนปลูกพืชผัก ฉันจึงมักเปิดข้าม จนกระทั่งตัวเองได้เข้ามาอยู่ในโลกใบนี้ ถึงได้ค้นพบว่าคนที่ปลูกพืชผักอย่างเขาต่างหาก ที่เป็นผู้ช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างแท้จริง การใช้ชีวิตแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าคุ้มค่า ไม่เสียแรงที่ได้เกิดมาชาติหนึ่ง รถม้าโครงเครง เซียโหตั้นพูดทีเล่นทีจริง อย่าดูถูกตัวเองสิ เธอก็กำลังช่วยชาวบ้านอยู่เหมือนกัน ฉันหรือ พูดกันตามจริง ถ้าแคว้นต้าเสียผ่านภัยแล้งครั้งนี้ไปได้ เธอควรมีชื่อจารึกในประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ หวีหวานอินหัวเราะแล้วก้มหน้าสูดหายใจเข้าลึก ก่อนจะเงยหน้าขึ้น ได้ ฉันไม่อยากเสียชาติเกิด เซียโหตั้นตะลึง อะไร ว่ากันตามเนื้อเรื่อง กว่าตวนอ๋องจะขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จ ต้าเสียต้องสูญเสียอย่างมากมายมหาศาล ถ้าเป็นแบบนั้น การที่ฉันจัดการเขาได้ก่อน จะช่วยให้ราชสำนักต้าเสียประหยัดงบประมาณไปได้เยอะ การป้องกันภัยแล้งเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้น ตวนอ๋องยังมีแผนจะเปิดสงครามกับแคว้นเยียนอีก การทำสงครามของเขาจะทำให้พวกเราสูญเสียแม่ทัพนายกองเป็นจำนวนมาก ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ต้องทำศึกเอง อย่าปล่อยให้เขามีโอกาส เธอมองเซี่ยโหตั้นด้วยแววตาเป็นประกาย ดูมุ่งมั่นกับภารกิจใหม่ที่รออยู่ ฉันพอจะจำเนื้อหาได้ ความจริงการศึกที่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเปิดศึกฟาดฟันกันอย่างเดียว ถ้าเปลี่ยนเป็นเจรจาด้านการทูตได้ก็จะดีกว่า เซียโหตั้นตอบ ดี ยังมีอีก ตอนที่ตวนอ่องแซงยกทัพมาช่วยฮ่องเต้ เขายังต้องปะทะกับไทเฮาอีกยกหนึ่ง แต่ถ้าเราเข้มแข็งพอ เมื่อเวลานั้นมาถึง เราก็จัดการพวกเขาไปในคราวเดียวกันเลย จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองกำลังหลายรอบ ดี ยังมีอีก ปีหวานอินหยุดไปเล็กน้อย นี่นายแอบหัวเราะหรือ เซียโหตั้นส่ายหน้า แค่คิดว่าสิ่งที่พวกเราทำทั้งหมดอยู่ในนิยายเรื่องหนึ่งก็รู้สึกเหลือเชื่อมากๆ ไม่ใช่ว่าอีหวานอินจะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ ก็เหมือนจวงจื่อที่ฝันว่าตัวเองเป็นผีเสื้อนั่นแหละ ความจริงนายจะรู้ได้ยังไงว่าโลกที่เราจากมาเป็นโลกแห่งความจริง ไม่ใช่โลกของหนังสืออีกเล่มหนึ่ง เป็นเรื่องที่เราไม่อาจรู้ ใช่ไหมล่ะ ใครจะรับรองได้ว่าโลกที่ตัวเองอยู่เป็นจริงหรือความฝัน ฉันเองก็ขี้เกียจคิดเรื่องนั้นแล้ว อีหวานอินโบกมือ คล้ายต้องการปัดปัญหานี้ให้สลายกลายเป็นหมอกควัน ถึงตอนจบจะถูกกำหนดให้ต้องตาย แต่ก่อนที่จะหมดลมหายใจ ฉันก็อยากทำอะไรสักอย่าง เซียโหตั้นตอบ ดี ทำไมถึงเอาแต่พูดว่าดีล่ะ ดี หมายถึงตัวฉันยินดีทำทุกอย่างเคียงข้างเธอ เขาตอบยิ้มยิ้ม จางซันเติบโตขึ้นทุกวัน ต้นเถี่ยเชียนเหลียนแปลงนั้นยังคงออกดอกทุกปี แต่เขากลับลืมมันไปแล้ว เพราะหลังจากที่ฮ่องเต้ชราภาพ ตัวเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เขาจึงตระหนักถึงความเป็นไปได้ใหม่อีกเรื่อง เป็นไปได้ไหมว่าพระสนมที่มาจากโลกเดียวกับเขา อาจไม่ใช่พระสนมของเสด็จพ่อ แต่เป็นพระสนมของเขา ต้องรอจนกว่าเขาจะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ เธอถึงจะปรากฏตัว การค้นพบนี้ไม่ได้สร้างความยินดีให้เขาสักเท่าไหร่ เพราะก่อนที่เขาจะข้ามมิติมาที่นี่ ก็อ่านนิยายแค่ผ่านๆ แต่ก็พอจำเนื้อหาได้ว่านางเอกเป็นพระสนม แต่พระเอกไม่ใช่ฮ่องเต้ ถ้าว่ากันตามโครงเรื่องนิยายทั่วไป ฮ่องเต้อย่างเขาน่าจะเป็นตัวร้าย เป็นตัวละครที่ถูกกำหนดให้ตายอย่างน่าอนาถที่สุด ไม่เพียงเท่านั้น เขายังเริ่มสงสัยว่าพระเอกในเรื่องจะเป็นพี่ชายต่างแม่ เซียโหป๋อใช้ชีวิตอย่างอดทนอดกลั้น จนกระทั่งออกจากวัง หลังจากนั้นก็ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นตวนอ๋อง อ๋องหนุ่มไร้อิทธิพลในราชสำนัก ดังนั้นจึงมักอาสาไปรบที่ชายแดนอยู่เป็นประจำ เขาใช้ชีวิตโลดโผนอยู่ชายแดนนานหลายปี จากหนุ่มน้อยที่ถูกกลั่นแกล้ง กลายเป็นแม่ทัพหนุ่มที่เก่งกาจทั้งบุญและบู มีสายสัมพันธ์อันดีกับเหล่าแม่ทัพนายกองทั้งหลาย ทุกครั้งที่กลับเมืองหลวงก็มักทำผลงานยิ่งใหญ่ ได้รับความดีความชอบไม่น้อย อีกทั้งยังได้รับพระราชทานป้ายเกียรติยศจากฮ่องเต้อีกด้วย เส้นทางชีวิตของตวนอ๋อง เป็นเส้นทางชีวิตของพระเอกชัดๆ ส่วนจางซันถูกผลักเข้าสู่เส้นทางของตัวร้าย ที่ผู้คนโกรธเกลียดเคียดแค้นพยาบาท ว่ากันตามหลักแล้ว ตวนอ๋องเหมาะสมกับตำแหน่งรัชทายาทมากกว่าจางซัน แต่เพราะฮองเฮาไม่ต้องการให้เป็นเขา นางต้องการคนที่ควบคุมง่ายมาเป็นหุ่นเชิด จะได้คอยชักใยได้สะดวก สองขั้วอิทธิพลต่อสู้กันทั้งในที่ลับและที่แจ้ง หนึ่งปีที่ผ่านมา จางซันถูกลอบสังหารสี่ครั้ง ถูกลอบทำร้ายขณะนอนหลับ กินอาหารแล้วอาเจียนเป็นเลือด เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ได้รับการช่วยชีวิตจนยื้อชีวิตกลับมาได้ ตวนอ๋องต้องการให้เขาตาย แต่ฮองเฮากลับปรารถนาให้เขารอด เขาเริ่มนอนไม่หลับ อาการปวดศีรษะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งเขาก็มีอาการหูแว่วและคิดไปเอง แต่พอเขาคิดว่ามันเป็นเพียงภาพหลอน ก็กลายเป็นว่ามีคนลอบสังหารเขาจริงๆ หลังจากฮ่องเต้สิ้นพระชนม์ จางซันก็ขึ้นครองราชย์ พอมองลงไปยังเบื้องล่าง นอกจากขุนนางฝ่ายฮองเฮาที่ตอนนี้กลายเป็นไทเฮาไปแล้ว ก็ยังมีขุนนางฝ่ายตวนอ๋องที่ค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้น ราชสำนักมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจน คนที่ไม่มีพรรคพวกเลยกลับกลายเป็นฮ่องเต้อย่างเขา แม้แต่ราชครูทั้งหลายก็ยังเป็นคนที่ไทเฮาส่งมา ในโลกใบนี้ ความเป็นมนุษย์ยุคปัจจุบันไม่ใช่สิ่งที่เหนือกว่าใคร แต่เป็นความอ่อนด้อย ไม่ว่าจะเป็นความคิดจิตใจ การวางแผนกุมอำนาจ การเรียนในโรงเรียนเก้าปีที่ผ่านมา ไม่มีประโยชน์ใดๆ ไม่อาจทำให้เขาต่อกรกับคนเหล่านี้ได้ ขุนนางบุ่นบูมีมากมาย แต่กลับไม่มีใครที่เขาเชื่อใจได้ ราชสำนักต้าเสียกำลังเสียสมดุล ไม้เพียงท่อนเดียวไม่อาจค้ำยันทั้งแคว้นได้หรอก แต่จางซันไม่เชื่อในโชคชะตา แม้ต้องตายเขาก็จะดิ้นรนให้ถึงที่สุด เขาอาศัยความรู้สึกในการควานหาตัวใต้เท้าซี แล้วดึงมาเป็นพวก ขุนนางเฒ่าคนนี้ไม่เหมือนใคร ไม่เคยใช้คำพูดหวานหูมาหลอกล่อเขาเหมือนคนอื่นๆ แต่มักยกเหตุผลและหลักการมาสั่งสอนเขาด้วยท่าทีขึงขัง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ใต้เท้าซีถูกขุนนางคนอื่นๆกีดกัน จนไม่มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จางซันมั่นใจว่าคนผู้นี้ต้องอยู่ข้างเดียวกับตน ดังนั้นจึงให้ความเคารพและขอความรู้จากใต้เท้าซีไม่น้อย นโยบายที่ใต้เท้าซีแนะนำให้ทำมักถูกขุนนางคนอื่นๆขัดขวางอยู่ตลอด นั่นยิ่งทำให้จางซันมั่นใจว่าหากคำแนะนำเหล่านั้นเป็นเรื่องผิด ไทเฮาและตวนอ๋องไม่มีทางขัดขวางแน่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ใต้เท้าซีบอกให้เขาจัดการกำราบขุนนางใหญ่คนหนึ่ง ใต้เท้าซีกล่าวอย่างจริงจังว่า คนผู้นี้หลอกลวงเบื้องสูง ทุจริตในหน้าที่ อีกทั้งยังเป็นพวกเดียวกับตวนอ๋อง เขากำลังขยายอิทธิพลในราชสำนัก จำต้องกำจัดเสียแต่เนิ่นๆ เขาเชื่อ อีกทั้งยังให้คนรวบรวมหลักฐานการกระทำผิดของคนผู้นี้เอาไว้ เมื่อถึงเวลาว่าราชการเช้า ก็จับตัวขุนนางคนนี้ขังคุกของศาลต้าลี ไม่กี่วันหลังจากนั้นก็สั่งประหารชีวิต นั่นเป็นคนที่แปดที่เขาสังหาร การกระทำในครั้งนั้นราบรื่นอย่างน่าประหลาดใจ แต่ทุกอย่างราบรื่นเกินไป ไม่มีใครทัดทานหรือห้ามปรามเขาแม้แต่คนเดียว หลังจากว่าราชการเช้าเสร็จ ก็มีขุนนางตำแหน่งเล็กๆที่ไว้หนวดเหนือริมฝีปากวิ่งมาหาเขา ร้องห่มร้องไห้ บอกว่าเขาถูกหลอก ขุนนางผู้นั้นเดิมทีเป็นคนของไทเฮา แต่เวลานี้มาแสดงความจงรักภักดีต่อเขา บอกว่าไม่อาจทนให้ไทเฮาดูถูกดูแคลนได้อีก คิดจะสวามิภักดิ์และรับใช้ฮ่องเต้ ส่วนใต้เท้าซีต่างหากที่เป็นคนสนิทตัวจริง ที่ไทเฮาส่งมาหลอกให้ฮ่องเต้ตายใจ ที่เขายืมมือของฝ่าบาทฆ่าขุนนางผู้นั้น ความจริงก็เพื่อจะเด็ดปีกของตวนอ๋อง ช่วยไทเฮากำจัดฝ่ายตรงข้าม ขุนนางผู้นั้นมอบหลักฐานให้จางซันมากมาย มีทั้งหลักฐานที่เป็นลายมือของไทเฮา และลายมือของใต้เท้าซี ตอนแรกจางซันไม่เชื่อ แอบส่งคนไปสืบข่าวที่ตำหนักไทเฮา แต่กลับเห็นใต้เท้าซีเดินสนทนากับไทเฮาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หลังจากรู้ตัวว่าโดนหลอก จางซันไม่ได้ประหารใต้เท้าซี แต่สั่งให้ริบทรัพย์ และเนรเทศไปชายแดน พอทราบข่าวใต้เท้าซีก็ไม่ได้เอ่ยสิ่งใด โขกศีรษะให้เขาหลายครั้ง แล้วปล่อยให้คนลากตัวออกไป การจัดการเรื่องนี้ราบรื่นอย่างน่าประหลาดอีกเช่นกัน จางซันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ก็ไม่รู้ว่าผิดปกติที่จุดใด หลายปีต่อมาเขาก็ค่อยๆประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ ขุนนางที่ไว้หนวดผู้นั้นเป็นคนของไทเฮา แต่การกล่าวโทษใต้เท้าซีหนนั้นได้รับความร่วมมือจากตวนอ๋อง เรื่องนี้ทำให้ขุนนางผู้นั้นมีความชอบครั้งใหญ่ จนได้รับความไว้วางใจจากไทเฮา ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง อำนาจค่อยๆหลั่งไหลเข้าสู่กำมือเขา ต่อมาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นไท่ฟู คนผู้นั้นแซ่เวย เมื่อเรื่องดำเนินมาถึงขั้นนี้ จางซันก็ทำอะไรเวยไท่ฝูไม่ได้แล้ว จางซันจะเชื่อในโชคชะตาหรือไม่ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอีกต่อไป โลกใบนี้ต้องการตัวร้าย ไทเฮาต้องการหุ่นเชิด ส่วนตวนอ๋องต้องการให้ชาวบ้านจดจำคนบาปไว้คนหนึ่ง คนที่ถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ คนที่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านมานานหลายปี เขามาแล้ว มารับบทคนบาปคนนั้น รถม้าหยุดลงกระทันหันทำให้เซี่ยโหตั้นที่กำลังนอนพักสมองสะดุ้งตื่นหวีหวานอินตกใจปัดผ้าม่านด้านหน้าเกิดอะไรขึ้น องครักษ์ที่ขับรถม้าตอบ องครักษ์เงาพบว่ามีคนสะกดรอยตามมาพะยะค่ะมีคนเดียวแต่วรยุทธ์สูงส่งองครักษ์เงาจัดการไม่ได้แต่ท่านเป่ยไปดูแล้วกระหม่อมจะพาฝ่าบาทและกุ้ยเฟยกลับวังก่อน ช้าก่อนเซียวโหตั้นนิ้วหน้า ส่งมือสังหารมาแค่คนเดียวไม่เหมือนการกระทำของตวนอ๋อง ออกคำสั่งจับเป็น องครักษ์หันกลับไปหรี่ตามองด้านหลัง ตอนนี้ท่านเป่ยยังประมือกับคนผู้นั้นอยู่ยังไม่รู้แพ้ชนะอีหวานอินตะลึงเป็นไปได้ยังไงเป่ยโจวเป็นตัวละครที่วรยุทธ์สูงที่สุดในนิยายเรื่องนี้ถ้าสู้กันตัวต่อตัวแทบไม่มีใครสู้เขาได้ สู้กันมากกว่าสามสิบกระบวนท่าแล้วพะยะค่ะ องครักษ์รายงาน ที่น่าประหลาดก็คือทั้งสองไม่ได้ใช้กระบวนท่าสังหารกันเลยสักกระบวน หวีหวานอินชะโงกหน้าออกไปนอกหน้าต่างรถม้ามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างอดไม่ได้เธอรับรู้ถึงแรงลมที่พุ่งเข้ามาแรงจนผมแทบปลิวเพื่อปกปิดร่องรอยรถม้าคันนี้วิ่งอ้อมไปอ้อมมาตามตรอกเล็กซอยน้อยตอนนี้พวกเขาอยู่ในตรอกเล็กที่กว้างเพียงแค่รถม้าหนึ่งคันวิ่งผ่านได้เท่านั้นปลายสุดของตรอกเล็กมีฝุ่นฟุ้งตลบคนสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือดความเร็วของแต่ละกระบวนท่าที่ปล่อยออกมานั้นเร็วมากจนเห็นเพียงแค่เงาวูบวาบมีศีรษะหนึ่งโผล่ออกมาข้างกายหวีหวานอินเซียวโหตั้นถาม ในนิยายมีตัวละครนี้ไหม ฉันจำไม่ได้มีเสียงถูกเค้นออกมาจากลำคอตามด้วยเสียงสวบสวบดังขึ้นกลางอากาศองครักษ์ที่ทำหน้าที่รายงานสถานการณ์ยังพูดต่อ ร้ายกาจมากคนร้ายใช้อาวุธลับ ตรอกแห่งนี้คับแคบไม่มีทางให้หลบเป่ยโจวเตะเท้าใส่กำแพงถลาขึ้นกลางอากาศคล้ายอินทรีเหินเขาหมุนตัวตีลังกาหลบอาวุธลับของคนร้ายได้อย่างทันท่วงทีในขณะเดียวกันก็สะบัดมือใส่คนร้ายฟิวฟิวฟิวอาวุธลับถูกซัดออกไปติดติดกันมีเสียงอาวุธเคลื่อนแหวกอากาศดังขึ้นไม่ขาดสายแค่ฟังเสียงก็รู้ว่าถ้าเป้าหมายหลบไม่พ้นก็อาจกลายร่างเป็นเม่นได้เลยทีเดียวเซี่ยโหตั้นตะโกน จับเป็น คนร้ายตะโกนสวนกลับมาทันควัน พอได้แล้วข้าไม่ใช่คนร้ายดูไม่ออกหรือโปรดยั้งมือด้วยเสียงของเขายังหนุ่มอยู่เลยเป่ยโจวตอบอย่างไม่ใส่ใจ ถ้าเจ้าเป็นคนร้ายจริง คิดหรือว่าจะมีโอกาสหายใจจนถึงตอนนี้ องครักษ์จอดรถม้าบนถนน แล้วให้การคุ้มกันเซี่ยโหวตั้นและหวีหว่านอินเดินเข้ามาใกล้ มองคนที่มาใหม่อย่างระมัดระวัง แม้ว่าอาวุธลับของเป่ยโจวจะซัดไม่โดนร่างคนร้าย แต่กำแพงที่อยู่ด้านหลังกลับเต็มไปด้วยอาวุธลับที่ปักแน่น ตั้งแต่ล่างขึ้นบน พอมองดีๆก็จะเห็นเป็นรูปคน คนร้ายขยับตัวไม่ได้ ได้แต่ร้องขอชีวิต ข้ายอมแพ้แล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว เป่ยโจวถาม เจ้าเป็นใคร ชายหนุ่มคนนั้นปลายตามองเซี่ยโหวตั้นแวบหนึ่ง ก่อนจะตอบยิ้มยิ้ม ข้าแซ่ไป เรียกข้าว่าอาไปก็ได้ เมื่อเข้ามาใกล้ หวีหว่านอินมองชายคนนั้นอย่างพิจารณา เขามีรูปร่างสูงใหญ่ ใช้ผ้าดำปิดใบหน้า เหลือให้เห็นแค่ดวงตาที่กระจ่างใสอย่างน่าประหลาด แม้อยู่ในตรอกที่แสงน้อย แต่ดวงตาของเขาก็ยังเปล่งประกายเจิดจ้าราวกับแก้ว นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า คนผู้นี้มีกำลังภายในแกร่งกล้าเพียงใด
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ